เช่นท่า อ่ะ เพ่นพัก มา เพ่น พัก ผุดดันเออ ผาด แล้วตั้งมือเลยลูก นวย หน้าเห็นไหม
ค่ะ
ยาอาเตอไกลเห็นไหมลูก อันนี้คือจะเอ่ออากัปกิริยาของท่ารำ
อัน อันนี้เราต้องเอียงเยอะไหมคะหรือแค่คันเนาะ
เขาเรียกตีไหล่ลูก ตีไหล่
โอเคค่ะ
นะคะ ตีไหล่แล้วดึงขึ้น
โอเคค่ะ
สาวจีบ และอีกท่าหนึ่งที่เป็นเด็ดๆเลยก็จะเป็นท่าเพชรแพรแวววาว เพชรดึงจีบเข้ามา แพรว แล้วก็ปรบนิ้วไปเบาๆลูก แวว วาว เดิมทีท่าของครูบุญนาคมีแค่ เพชร แพรว แวว วาว แคบๆ แค่นี้ท่านก็ลำเก๋แล้ว
โอเคค่ะ
มาภายหลังท่านให้คุณครูไว้ว่า เสริมเข้าไปอีก เพชร แพรว แวว วาว นี่คือท่าเก๋
โอเค โอเคค่ะ
ของคุณครูบุญนาคนะ
ได้
นะคะ ตีไหล่ด้วยเวลาบิน ตีไหล่ ตีไหล่ฉุยฉายนะอันนี้ อ่ะ พอถึง center ตรงกลางนะคะ ถอนค่ะ ซ้ายเอียงขวา กดไหล่กลับไปกดไหล่ ซ้ายเอียงซ้าย กลับมากดไหล่ ขวา แล้วประกลับไปกดไหล่ซ้าย เอ่ย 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 ท่ามัจฉา เอ่ย เอ่ย ก้าวกว้างๆนะลูกไป เอ่ย งามนัก เอ่ย อันนี้เรียกว่าวงพิเศษ นะลูก เอ่ย เจ้านางมโน ลา โสภา ฉีกเท้า เชิด ฉายยืดตัวขึ้น ไป เพน พัก ผุด ผาด ไป นวยนาด หยาดกลาย ซ้ายชุด ขวาชุดนะ เริงระบำ ลำ ลาย หมดด้วยข้างซ้าย อ่อนจริตไปลูก กิริยา นุ่งยก จีบ ซ้อน อาภรณ์รัด อก นวมนางหนึ่งสองสามสี่ ลายกะนก ปัน เน่งพลาว ตายกเออ พาวตางี้ แล้วก็มาหลบนี่ นี่น้อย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 นี่น้อยน้อยน้อยบินสองทีลูก น้อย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 นี่น้อยน้อยจีบ
อืม
น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อย นี่น้อยน้อยนี่น้อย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 นี่น้อยสมมติว่าหมดนะคะ เสียงครูหมดแล้ว เออ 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 เอยโอ ลาน เอย ลอง เรื่องสะบัดจีบออก เครื่องประดับ ลองรับ กายา เกยูนแขนตึงลูก ตึงเลย
อืม
ทอง กร เนื้ออ่อน
ลัก
รักคันนา
นา
สะอิงทองมาที่เอว
สะอิง
โสภา ไม่ต้องยกลูกทำมะลง
มา โสภา
สะอิงทอง ไม่ต้องยกโสภา
โสภา
ธรรมลง
ธรรม รง
วง งามเอาไป ข้อเท้า
เรียว
กระตุกแบบนี้ ข้อเท้าก้าวไปนะเรียว
เรียว
กลม สวยสมกำไล
สวย กำไร สุ
สุวรรณ มงกุฎ ยอดตัก
ภา
พาวพัน เพชร
เพชร
แพรวอ้าวแวว จีบ ปล่อยวาว นะคะ
ค่ะ
เออ